สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับยังอยู่ในประเด็นร้อนของฟุตบอลโลกนะครับ ก็เรียกได้ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยนะเราได้เห็นฟอร์มของแต่ละทีมในนัดแรก
ครบแล้ว
ของรอบแบ่งกลุ่มครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เนี่ยมันก็จะวนกลับไปนะเริ่มที่กรุ๊ป
อืม
A กันนะแล้วก็ไล่เรียงกันมาเรื่อยๆนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เต็งหนึ่งของรายการอย่างบราซิล
ครับ
นะลงสนามด้วยถือว่าทำผลงานได้ตามคาดเลยเก็บชัยชนะได้ แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดบางอย่างที่น่าสนใจนะที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะคนก็ไปโฟกัสเรื่องของแนวรุก
อืม ครับ
นะเพราะว่าคนที่ยิงสองลูกนะก็เป็นลิชาลิซง
ใช่
นะตอนแรกที่ก็มีเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าเอ้ยเหมาะจะเป็นแบบตัวจริงศูนย์หน้าของบราซิลหรือเปล่า
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆครับการสร้างสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดกับทีมชาติโปรตุเกส
อืม
นะแล้วก็เรื่องของเรียกว่าเป็นหนึ่งในคนที่เคยเป็นเหมือนกับศูนย์หน้าเบอร์ต้นๆของโลก
ครับ
นะแต่ด้วยอายุด้วยวัยของเขานั่นคือหลุยส์โซเลสตอนนี้นะครับก็หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าหมดหรือยังนะยังไหวอยู่หรือเปล่า
เออนะฮะ
นะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับอย่าลืมเติมความสดชื่นครับ
ขอคำว่าจบนัดแรกแล้วโว้ย
จบนัดแรกแล้วโว้ย
อืม
ต้องมีลูกเอื้อนด้วย
อืม
ใช่
นะครับแล้วก็ฝาก เค-Bank ครับจากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป
ครับ
K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องของโดกันก่อนเลยนะ คริสเตียโน
อืม
โรนัลโดนะครับ สื่อก็เล่นประเด็นว่าสร้างสถิติไม่สนกระแสแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
โอ้
ตอนเกมนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่คริสเตียโน โรนัลโดเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า สอง วันก่อนหน้านั้นเพิ่งยกเลิกสัญญากับทัพปีศาจแดงแบบหมาดๆเลย แล้วก็
อืม
ถ้าใครสังเกตดีๆ ตอนร้องเพลงชาติตัวเองเนี่ย
อืม
น้ำตาคลอนะ
ใช
นะครับ น้ำตาคลอเลยทีเดียว
่
ซึ่งเกมนี้โปรตุเกสชนะกาน่าได้แบบหืดจับเลยครับ สามต่อสอง โดมีส่วนร่วมกับ หนึ่ง ประตูด้วยนะครับ ก็คือไปเรียกจุดโทษจากจังหวะที่โดนโมฮัมเหม็ดซาดิซูเข้าสกัดนะ
อืม
แล้วก็เป็นคนลุกมาสังหารเองไม่พลาดนะครับ ตามสไตล์ของโดนะครับ นัดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีส่วนกับเกมเยอะ เน้นจบสกอร์นะครับ
อืม
สัมผัสบอลไป สามสิบสาม ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ สิบห้า ครั้ง แต่ว่าประตูที่เขายิงนำเนี่ยทำให้โปรตุเกสกุมความได้เปรียบไปก่อนนะครับ
ใช่ครับ
หลังจบเกมนี้แล้วก็หลังจากที่ยิงได้เนี่ยโอ้โหโดซัมทำสถิติไปเพียบเลยนะครับเขาบอกว่านี่เป็นนักบอลคนแรกของโลกนะ
อ่า
ที่ยิงประตูในฟุตบอลโลกได้ห้าทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันเลยนะครับตั้งแต่
ครับ
สองพันหกนะ
นี่
สองพันสิบ สองพันสิบสี่ สองพันสิบแปด แล้วก็ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง เรียกว่ายิงต่อเนื่องทุกครั้ง
ครับ
อืม
อ่า
แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังไล่ล่า trophy นี้ด้วย
อืม
โดเนี่ยอาจจะเคยได้แชมป์ทวีปมาแล้วก็คือแชมป์ยูโรตอนปี สองพันสิบหก แต่ว่าแชมป์โลกแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยยังไม่เคยได้
อือฮึ
และถ้านับทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับโรนัลโดเนี่ยยิงติดต่อกันมาสิบทัวร์นาเมนต์แล้วด้วย
คือสลับทัวร์นาเมนต์ใหญ่กันเลย
อืมไม่ว่าจะเป็นพวกบอลโลก
ยูโร
ยูโร
เออ
เนชั่นส์ลีกอะไรพวกนี้นะครับ
ยิงตลอด
ยิงตลอดนอกจากนี้ครับในวัย สามสิบเจ็ด ปีกับอีก สองร้อยเก้าสิบสอง วันโรนัลโดนะครับเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดที่ยิงในบอลโลกได้เป็นอันดับสองนะรองจากโรเจอร์มิลล่า
อืม
นะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
นี่สถิติต่างๆนะครับ เรารวมไว้ในกราฟิกตัวนี้
ใช่คนที่ยิงยิงและอายุเยอะมากกว่าเนี่ยอยู่แคเมรูนนะตอนนั้นยิงตอนอายุ
โอ้โห
สี่สิบสอง ปีกับอีก สามสิบเก้า วัน
<laughs>
อ่ะสรุปให้ดูอีกรอบนึงอันแรกยิงบอลโลกห้าครั้งติด
ครับ
อันที่สองยิงในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์สิบครั้งติดแล้วก็เป็นคนที่ยิงเยอะด้วยอายุเยอะเป็นอันดับสองเนี่ยที่สามสิบเจ็ด
อืม
ปีกับอีก สองร้อยเก้าสิบสอง วันแล้วก็เหมือนที่บอกไปคืออันดับหนึ่งเป็นโรเจอร์มิล่านะครับด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ครับสื่อบอกว่าโรนัลโดยังแสดงให้เห็นนะว่าเป็นตัวหลักของโปรตุเกสได้
ครับ อื
แม้กับทัพปีศาจแดงจะไม่ใช่แบบนั้นก็ตามโดเนี่ยตอบนักข่าวชัดเจนเลยว่าไม่ขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าจบไปแล้วนะครับมีสื่อก็ตามตามภาษานะพยายามจี้พยายามถามอยู่นั่นน่ะ
ม อืม แต่ไม่ตอบเลย
อ่า
เออยิงประตูได้ไม่ถามทำสถิติได้ไม่ถามถามเรื่องแมนยูอยู่นั่นน่ะโดก็บอกมันจบแล้วตอนนี้ขอโฟกัสกับโปรตุเกสดี
อ่า ใช่
อ
กว่า
ถูกต้อง
ืม คิดว่าจะทำลายได้ไหมของโรเจอร์มิล่าเนี่ย
อ่ะโอ้แต่
อีกห้าปี
ไม่น่าไม่
ไหวไหม
เอาเอาแค่รอบหน้าก่อนสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
น่าได้
เออ
มัน
รอบหน้าคือใกล้เคียงมากนะ
รอบหน้าถ้าเอาเอางี้ไม่ต้องสถิติเอาแค่รอบหน้าถ้ายังเล่นได้เนี่ย
เออ
ผมว่านี่ก็คือซูเปอร์ super soldier แล้วอะนะ
สุด ยอดแล้วอะ อืมครับ
ซูเปอร์มนุษย์แล้ว
แต่อันดับสองนี่ต้องต้องถือว่าก็น่าจะดีที่สุดแล้ว
น่าจะดีสุดแล้วมันไม่ได้ทำกันง่ายๆครับสี่สิบสองปีกับอีกสามสิบเก้าวันตั้งแต่ปีเก้าสี่เนี่ย
อืม คือ คือคนน่ะจะไปบอกว่า อืม สถิติเกิดขึ้นจากลูกจุดโทษ แต่อย่าลืมนะว่าเอ่อฟุตบอลโลกผ่านไปนัดแรกเนี่ยนะครับ
เอา
มีคนยิงจุดโทษพลาด แล้วก็ถือว่าเป็นระดับศูนย์หน้าชั้นนำ
อืม
โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
และอีกอย่างหนึ่งก่อนเขาจะเป็นมือสังหารจุดโทษได้นั่นหมายความว่าตอนซ้อมเขาต้องยิงคมสุด
ใช่ ต้องทำได้ดีที่สุดจนโค้ชไว้วางใจ
ใช่แล้วก็เหมือนที่เราคาดการณ์กันก็คือเหมือนกับโดน่าจะกระหายกับบอลโลกหนนี้มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุผลที่
อืม
บอลโลกครั้งสุดท้ายของเขา รวมไปถึงเขาต้องการย้ายทีมใช่ไหมรอย้ายแบบฟรีเอเย่นอยู่
อืม ใช่ ต้องเรียกฟอร์มอ่ะ
ต้องเรียกฟอร์มต้องทำผลงานให้ดีเพื่อทำให้หลายๆทีมใหญ่ที่เคยแบบไม่สนใจอยากจะเซ็นสัญญากับเขา
อืม
อาจจะเปลี่ยนใจถ้าเกิดโชว์ฟอร์มดีในบอลโลก
ถูกต้องนะก็เดี๋ยวต้องดูภาพรวมนะ คือเกมนี้เนี่ยก็ยังติดปัญหาหมายถึงว่าโปรตุเกสนะแม้ว่าจะชนะได้แต่ก็โหไม่ใช่งานง่ายนะมันเหนื่อยเหมือนกันกว่าจะยิงกาหน้าได้เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังทั้งหมดเลย
อืม อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของเกมรับความผิดพลาดต่างๆ ยังมีหลายจุดที่ต้องแก้ไขก็ไม่รู้ว่าพี่โดนี่จะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่า เพราะอย่างที่เขาพูด ถ้าเกิดโปรตุเกสเป็นแชมป์โลกปีนี้เลิกเล่นทีมชาติ
จริงๆเผลอๆไม่ได้แชมป์ก็เลิกเล่นเหมือนกัน
เออ
ซึ่งโปรตุเกสเนี่ยเท่าที่ดูเกมเมื่อคืนนะครับอ่ะหลักๆเลยคือปัญหาคือเกมรับ
อืม
ต้องยอมรับว่าพักหลังชูเอากันเซโลฟอร์มตกนะ
อืม
อือหือ
กันเซโลเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งพรีเมียร์ลีกมาสองปีแล้วนะ เก่งมากๆนะครับ เป็นแบ็กที่สร้างโอกาสเก่งมาก
อืม
แต่ว่าช่วงก่อนจะเบรกมาเตะบอลโลกเนี่ยเริ่มมีพลาด
อืม
ตั้งแต่ตอนที่เจอกับลิเวอร์พูล
อืม
ครับ
ทำให้แพ้ลิเวอร์พูลวันนั้น หรือจะเป็นตอนที่โดนใบแดงจากการไปทำ professional foul โดนเป๊ปตำหนิแบบเนี้ยเพราะว่าหลังๆมีฟอร์มหลุดไปแล้วก็อย่างเกมเมื่อคืนเนี่ยเล่นเป็นแบ็คขวา
อืม
เพราะว่าในทีมชาติเขาเป็นแบ็คขวาก็โดนโจมตีฝั่งของกันเซโลค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ส่วนตัวผมว่ากันเซโลเก่งมาก แต่ตอนนี้ความมั่นใจเขาหาย
อ่า
ต้อง
เป็นไปได้เหมือนกัน
ต้องทำแฟร์นันโดซานโตสกุนซือของโปรตุเกสต้องทำยังไงก็ได้เพื่อดึงความมั่นใจกันเซโลกลับมาหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่โดยิงได้เป็นเรื่องดีนะ แต่อีกปัญหาที่ผมเห็นก็คือ ผมว่าหลายๆทีมเหมือนกับเพื่อนพยายามเล่นเพื่อป้อนโดไปนิดนึง
อื
อืม
ทั้งที่ตัวรุกของโปรตุเกสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบรูโน่แฟร์นันชูอัลเฟลิกแบร์นาโดซิวาผมว่าพวกนี้มีศักยภาพพอที่
ม
อ่า
บางจังหวะต่อให้ไม่ได้มองถึงพี่โดแต่สามารถจะยิงประตูได้
อืม ควรจะทำเองได้
เออผมว่าหลายๆครั้งเนี่ยคือโดเป็นแกนหลักอะถูกต้องแล้วล่ะแต่หลายๆครั้งถ้าเกิดตัวเองทำได้น่าลองบ้างไม่ใช่แบบจะเล่นเพื่อไปไป
อืม
อืม
แบบ all for one เพื่อโดคนเดียว
ไม่อย่างนั้นน่ะเอาจริงๆคู่ต่อสู้เขาก็จับทางได้
อืม
ใช่
ง่าย
ใช
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
่
นะครับอ่ะมาต่อกันที่ประเด็นร้อนทีมที่สองนะครับนั่นก็คือบราซิล
อืม
เรียกว่าเต็งหนึ่งบอลโลกหนนี้โชว์ฟอร์มในนัดแรกได้แบบสมราคาที่รอคอย
จริง
คือถ้านับนับว่าเขาอยู่กลุ่มสุดท้ายเนี่ยและเตะเป็นคู่สุดท้ายเนี่ยนะคู่ดึกสุดด้วยมันทำให้แบบว่าคนเนี่ยที่จะเฝ้ารอดูบราซิลเนี่ยรอนานมากกว่าจะได้เตะนะครับแล้วนัดแรกเนี่ยก็ถือว่าโชว์ออกมาได้ดีเลยในการที่เอาชนะเซอร์เบียสองต่อศูนย์แฟนบอลไม่ผิดหวังสื่อชมนะครับว่าเล่นได้สมกับการเป็นเต็งแชมป์เล่นได้เหนือกว่ามากๆนะครองเกมเหนือกว่าบุกขยโยกอยู่ฝั่งเดียวแล้วก็ประตูที่ทำได้นะริชาร์ลิซองสองลูกเลย
ครับ อือฮึ อืม ครับ อืม
ลูกแรกก็เป็นการเหมือนเหมือนเก็บตกเข้าไปแต่ว่าลูกสองเนี่ยมันเป็นลูกที่โอ้โหนี่มันแบบแซมบ้าต้องแบบนี้
ครับ
มันต้องมีแบบความแบบสีสันอลังการในลูกยิงแบบนี้ครับแต่งบอลหนึ่งจังหวะจากลูกจ่ายของวินิซิอุสแล้วก็พอบอลอยู่กลางอากาศตวัดยิงแบบ
เออ
scissor kick แบบเหมือนฟาดตะกร้อเมืองไทยอะไรแบบนี้เลยเป็นลูกที่อาจจะถูกนำไปเข้าชิงสวยที่สุดในบอลโลกปีนี้ด้วยซ้ำใช่ไหมแล้วก็
อืม
ความอันตรายของบราซิลเนี่ยเขาชมด้วยว่ามันเห็นเลยว่าโอ้โหแนวรุกพวกเขาใครก็ตามที่ลงมาสำรองมันเป็นชื่อชั้นตัวท็อปของสโมสรในยุโรปอ่ะ
อืม
อือฮึ
อ่าโรดิโก้ตัวตัวของมาดริดเนี่ยลงมาก็สร้างอันตรายได้เลย หรืออย่างพวกกาเบรียลเชซุสกาเบรียลมาร์ติเนลลี่สองแกนหลักของอาร์เซนอลลงมาก็สร้างความปั่นป่วนได้เช่นกันในท้ายเกม
อืม
นะครับมันครบไปหมดเขาบอกว่าแดนกลางเนี่ยคาซิมิโร่คุมเกมตัวเก่าเลย
อืม
แนวรับมีเตียโก้ซิลวาแข้งที่อายุมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้
สามแปด
อืม
ก็ยังคุมได้แบบเฉียบขาด
อืม
แนวรับมีอาริซงเบเกอร์ที่ก็เหนียวหนึบแล้วก็แต่ว่านัดนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรนะฮะน่าจะตบยุงอยู่นะฮะเพราะว่า
อืม <laughs>
คู่แข่งไม่ได้มีโอกาสอะไรมากมายดังนั้น
ครับ
แม้ว่าอาจจะยังต้องลุ้นในการบาดเจ็บเนย์มาร์ว่าเนย์มาร์จะเป็นไงนัดสองนัด
อืม
ถัดนี้จะเล่นได้หรือเปล่าแต่ว่าตัวรุกที่มีอยู่สามารถทดแทนกันได้สมราคาเต็งหนึ่ง
คือผมว่าพอพูดถึงบราซิลชุดนี้เนี่ยคนจะมองข้ามเรื่องของเกมรับไปเลยนะ
อืม
คืออย่างที่เราพูดกันตั้งแต่ช่วงทัวร์นาเมนต์ว่าเออจุดอ่อนถามว่ามันมีมันมันมีนะแบ็กสองข้างนะที่มาจากยูเวนตุสนะครับฟอร์มตกทั้งคู่แล้วก็อยู่ในช่วงที่โดนกระแสแบบวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่ว่าคนก็จะไปโฟกัสที่เกมรุกเป็นหลักเพราะโอ้โหตัวเลือกในเกมรุกเนี่ยผมว่าหนึ่งมันมีด้วยด้วยจำนวนเนี่ยเยอะแล้วแต่ละคนมีคุณภาพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันทดแทนตำแหน่งได้
อืม
ใช่
หมดเลยคือมันเล่นแทนกันได้หมดนะครับอย่างโรดิโก้เนี่ย
ใช่ ทุก
อเนกประสงค์
โรดิโก้ทุกตำแหน่งในแนวรุก
เออเล่นได้หมด
ริชาร์ลิซอนทุกตำแหน่งในแนวรุก
ใช่นะหรือแม้กระทั่งเนย์มาร์เอง
มาร์ติเนลลี่ผมว่าก็เล่นได้ทุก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 ตำแหน่งในแนวรุกเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับคืออาจจะมีคนที่อาจดูดูจะเป็นเป็นตำแหน่งเฉพาะอย่างวินิซิอุส
อ่า
ฝั่งซ้ายราฟินญานะหรือว่าอันโตนี่พวกเนี้ยที่เป็นแบบเฉพาะเจาะจงแต่คนอื่นนี่คือสามารถสลับทดแทนกันได้
ฝั่งขวา อืม
นะครับแล้วก็การขาดเนย์มาร์ถามว่ากระทบมากขนาดไหนผมว่าก็อาจจะส่วนหนึ่งแต่ถ้าไปดูตัวแทนเนี่ยผมว่ามันก็ยังมีคนที่เล่นเล่นตรงนี้ได้อย่างปาเกต้าเนี่ยผมว่าก็ขยับขึ้นมาเล่นได้
อืม แล้วก็ต้องอย่ามองข้ามเกมรับของเขาด้วยนะ
อืม
ซิลวากับมาร์กินยอสดูจะเป็น partner ที่ดีจริงๆ
ดีดี
เคยอยู่เปแอสเชด้วยกันมาก่อน
รู้ใจนะคู่นี้
แล้วก็ผมว่าสไตล์ไม่เหมือนกันดีด้วยซิลวาอายุเยอะแล้วตอนนี้เป็นตัวรอดักใช่ไหม
อืม
ใช่
แล้วก็มาร์กินยอสเป็นตัวชนให้ ซึ่งถ้าเกิดดูบราซิลเล่นเนี่ย สื่อเขาวิเคราะห์เลยว่าเล่นแบบดันหลังสูงมากนะ
อืม
แล้วพอดันหลังสูงแบบเนี้ยประตูต้องออกมาปัดกวาดเก่งแล้วมีอาริซงไง
อืม ก็ตอบโจทย์
จริงๆจะอาริซงหรือเอเดซอนใครก็ตาม
จะ เขาเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วออกมาปัดกวาด
อืม
มันดูแบบเขาเรียกว่าไง สไตล์ของซิวาทำให้มาร์ควินยอสบีบขึ้นไปตัดสูงได้ และถ้าเกิดคุณผ่านด่านสองเซนเตอร์มาได้ยังมีประตูที่ออกมาตัดบอลเก่งๆ
อืม
ใช่เป็น
อีก
อืม
sweeper keeper แบบนี้
ครับผมอ่ะก็สมกับการเป็นเต็งหนึ่ง
อืม
ครับ
นะทีนี้มาดูโอ้โหซัวเรสกันบ้างนะครับว่าโอเคแหละว่าการที่ทีมทีมหนึ่งแล้วเป็นทีมชาติเนี่ยมันไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะเสมอกับเกาหลีใต้
อืม
คือเราก็ต้องต้องมองโดยภาพรวมนะจริงๆทุกคนต้องมีส่วนในการรับผิดชอบไม่ใช่แค่ว่าหลุยส์ซัวเรสเพียงคนเดียวจะต้องมาแบบรับผิดชอบการที่ทีมเก็บได้แค่แต้มเดียว
ครับ
ไม่ใช่แต่คนก็ต้องไปโฟกัสเพราะว่า คือ
เขาคือสตาร์นะ
ความคาดหวัง
อืม
ชื่อชั้นแล้วก็ความสำเร็จต่างๆใช่นะครับนี่คือศูนย์หน้าที่เคยถูกขนานนามว่าดีที่สุดในโลกในในยุคสมัยหนึ่ง
ที่เขาทำมาโดยตลอด ตอนที่พีคอะถูกถูกจับให้แบบว่าดีที่สุดในช่วงนั้นเลยอะ
ใช่ในช่วงเวลา
อ่า
moment ของเขา
ครับ
นะครับแต่ในเกมที่เสมอกับเกาหลีใต้ศูนย์ต่อศูนย์เนี่ยเราไปดูสถิติส่วนตัวของซัวเรสนะเอาของเขาคนเดียวนะ
อ่า มีมีกราฟิก
อ่า
อยู่ในสนามเนี่ยหกสิบสี่นาทีก่อนจะโดนเปลี่ยนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเล่นตำแหน่งหน้าเป้าเลย
อืม
โอกาสยิงศูนย์ครั้งสร้างโอกาสศูนย์ครั้งสัมผัสบอลเนี่ยแค่สิบแปดครั้งสัมผัสบอลในแดนคู่แข่งสองครั้ง
ในเขตโทษในเขตโทษ
ในเขตโทษคู่แข่งเนี่ยนะคือหาโอกาสในการยิงเนี่ยแหละรับบอลมาเพื่อยิงอ่ะแค่สองครั้งผ่านบอลเจ็ดครั้งผ่านบอลสำเร็จ
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดวลชนะแค่ครั้งเดียว
โอ้โหมันดู fade ไปหมดเลยนะดูจากสถิตินี้
อืมใช่ครับคือมันดูแบบโอ้โหทำไมสถิติแบบดูแย่จังเลยนะแฟนๆในโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็ออกมาพูดแบบเป็นเสียงเดียวกันเหมือนซัวเรสในวัยสามสิบห้าปีดูจะหมดแล้วจริงๆนะครับ
อืม คือคนที่ลงมาแทนโซเรสเมื่อวานคือเอดินสันคาวานี่
อืม
อืม
คาวานี่ก็อายุเยอะเหมือนกันแต่คาวานี่ลงมาเนี่ยโอกาสยิงสองครั้ง
อืม อืม
จ่ายบอลสร้างโอกาสหนึ่งครั้ง
อ่า
ดวลกลางอากาศชนะหนึ่งครั้ง
ดีกว่าด้วยซ้ำไป
มีส่วนร่วมกับเกมเยอะกว่า
<laughs> ดูดูลงมาแล้วมีส่วนกับเกมเยอะกว่าจริงๆอะนะ
อืม ครับคือเกมหลังจากนี้เนี่ยนะกุนซือต้องนั่งคิดแล้วว่าพอเห็นแบบนี้เนี่ยโซเลสหรือจะต้อง
อืม
drop ก่อน
และใช้เป็นคาวานี่ไหม
แล้วใช้เป็นคาวานี่หรืออนูนเยส
หรือ ถูกต้อง
ขยับกลับมา
ถูกต้อง
ผมว่าปัญหาจริงๆของอุรุกวัยเกมรับอะไม่ได้กังวลสักเท่าไหร่เพราะว่านะพวกผู้เล่นเกมรับยังดูดีอยู่คิมิเนส
อืม
โกดินยังเล่นได้แล้วเดี๋ยวจะได้โรนัลโด อาราโค
ถูกต้อง
นะกลับมาเป็นตัวจริงแดนกลางอ่ะเราว่ากันตามชื่อชั้นนักเตะเฟเดริโกบอเบเด้นะครับพวก ใครนะ
โรดิโกเบนตันคู
อ่าเป็นตันคู
อืม
แล้วก็
มาเตียเวซิโน
อ่าพวกเนี้ย
ลูคัสตอเรราพวกนี้
ใช่
เป็นตัวจริงยังดีอยู่นะแต่ปัญหาคือแนวรุกที่ผมว่าตำแหน่งตำแหน่งมันยังไม่ลงตัวคือกองหน้ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้ใครตัวจริงซัวเรสกับคาวานี่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ต้องเอานูนเยสไปเล่นแล้วไอ้ปีกขวาเนี่ยเบเยสตี
ใช่ ปีก ใช่ ก็ยังดูเด็กไป
ใช่ประสบการณ์น้อยนะครับผมว่าอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับอุรุกวัยเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราจะจำ
เนาะ
อืม
ภาพอุรุกวัยเป็นทีมที่เกมบุกเกมรุก
ใช่
นะดุดันมาตลอดแล้วศูนย์หน้า
จอจอมโหดฉายาเขาจอมโหด
เออศูนย์หน้าขึ้นชื่อมาโดยตลอดนะครับการเสมอเกาหลีใต้ไม่ใช่ผลดีกับพวกเขา
ถูกต้องครับ
ต้องแก้ไขเพื่อเพื่อโอกาสในการผ่านเข้ารอบต่อไป
อืมปกติเวลาเราดูอุรุกวัยในทัวร์นาเมนต์
อืม
major ที่ผ่านๆมา เขาจะชอบเล่นแผน basic นะ
อืม
สี่ สี่ สอง
อืม
ง่ายๆ โซเรสคู่คาวานี่แล้วเดี๋ยวปีกเปิดให้
ใช่
ง่ายๆโหนี้ปรับมาเล่นเป็น สี่ สาม สาม แล้วเหมือนกับส่วนผสมมันยังไม่ค่อยลงตัวไหม
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งคือผมว่า
คือ
เราต้องอย่าลืมให้เครดิตเกาหลีใต้ด้วย
อืมใช่เกาหลีใต้ก็เล่นดี
อืม ใช่
มีความอดทน มีระเบียบวินัย
แล้วก็มีความขยันนะแบบแรงเยอะแต่คือ
อืมใช่แต่ ด้วยความคาดหวังอะ
ใช่แต่คือ
ชื่อชั้นของอุรุกวัย
ต่อเป็นต่อเป็นต่อเป็น
นั่นแหละ
อืม
ต่อ
แล้วก็ที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือซัวเรสหมดหรือยังมันก็คือพอมาเจอทัวร์นาเมนต์ที่พอเจอคนเข้าแรงเยอะๆอย่างเงี้ยนะมันมันเกิดคำถามเลยนะว่าแล้วซัวเรสตอนนี้ที่เป็น
อืม
free agent เนี่ยหลังจากศึกบอลโลกอ่ะ
อืม
เขายังไหวหรือเปล่ากับการเล่นในยุโรปสโมสรระดับ
ผมว่า
top อะไรแบบนี้
สถานะใกล้เคียงกับโรนัลโดนะเพราะว่าตอนนี้คือเป็นเป็น free agent ทั้งคู่
อืม
และต้องการเอ่อเรียกฟอร์มเพื่อเหมือนกับก็ซื้อใจทีมใหญ่ๆด้วย เพราะซัวเรสเขาพูดเองว่าเขาอยากเล่นในยุโรปต่อ ก่อนหน้านี้มีเอ่ออย่างอย่างเกรมิโอเนี่ยนะเคยยื่นข้อเสนอมาปฏิเสธไป ทีมในเมเจอร์ลีกเคยติดต่อไปแต่ก็ปฏิเสธอยู่นะครับหลังหมดสัญญากับเอลนาซิอองนาว
อืม
ก็ยังไม่เลือกเพราะว่าอยากจะรอฟุตบอลโลกนี่แหละเป็นเวทีที่ขอโชว์ฟอร์มหน่อย
อืม
แต่ว่าพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาแล้วนะว่า หรือบางทีการเล่นในยุโรปอาจจะไม่ไหวแล้ว
ใช่นะเขาเขาเขาดูเขาดูโรยไปเยอะคือคือผมอะรู้สึกว่าซัวเรสจะเป็นนักเตะที่คล้ายกับเป็นเรื่องเป็นเป็นนักเตะที่ใช้พละพละกำลังเยอะมากตอนที่
อืม อืม
peak peak อะ
อืม
คล้ายๆกับเวย์นรูนี่
อืม
คือไม่ได้บอกว่าเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หมายถึงว่าเป็นคนที่ใช้พละกำลังเยอะแล้วพอสังเกตว่าเข้าหลักสามอะ
มันเริ่มเล่นยาก
มันจะโรยโรยเร็วกว่าคนอื่นเลย
อืม
สังเกตว่าซัวเรสตั้งแต่เข้าหลักสามอ่ะก็โรยเร็วรูนี่เช่นกันเข้าหลักสามก็ก็โรยเหมือนกัน
อืมให้
โรยแบบโรยเร็วเลยอ่ะ
คือโซเรสเนี่ยช่วง peak นอกจากยิงคมแล้วมันมุดเก่ง
ใช่
โอ้แบบจังหวะแบบโดนลุมสองเนี่ยมันจะเลี้ยงท่าเลี้ยงก้มหน้าของเขาเนี่ย
ใช่
อืม
มันก็มุดผ่านไปหนึ่งสองคน
แล้ว speed speed ก็ยังพอมีตอน peak นะ speed ยังพอมี
เออ ซึ่งมันใช้แรงเยอะเหมือนกัน
ใช้แรงเยอะ
แต่ถ้าเกิดแบบในเวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ยมันคือเวอร์ชั่นรอยิงถ้าจะเป็นเวอร์ชันนี้ถามว่ายังเล่นในยุโรปได้ไหมก็ก็ได้แต่ผมว่าคงเล่นทีมระดับ top ยากเหมือนที่ขวัญดอก
อืม
ผมว่าจริงๆบางทีมยังพอใช้งานได้นะอย่างเช่นดูตอนแอตมาดริดที่ใช้งานเขาอะ
อืม
ก็คือให้เขายืนค้ำ
ต้องป้อนเขาให้ได้
ไม่ไม่ต้องไปไล่บงไล่บอลอะไรเดี๋ยวเพื่อนป้อนให้แล้วก็ยิงผมว่าถ้าเกิดเล่นลักษณะแบบนั้นยังพอได้อยู่แต่คงเล่นทีมใหญ่ยากแล้ว
อ่าอ่า
ปัญหาคือทีมชาติตอนนี้เพื่อนก็ป้อนให้ไม่ได้
ถูก
เออ
เนี่ยคือปัญหาหลักๆปีกสอง่ข้างคือนูนเยสถามว่าเล่นทางฝั่งซ้ายได้ไหมเล่นได้แต่ว่ายังไงเขาก็คือศูนย์หน้า
ใช
ใช่เอาธรรมชาติเขาอะ
คือคุณจะ คุณจะให้เขาไปแบบเลี้ยงบอลแล้วเปิดให้โซเลสอย่างเงี้ยมันก็มันก็ดูฝืนๆ
ทำได้ระดับหนึ่งแต่มันมันถ้าเกิดว่าอะเปรียบเทียบเป็นแบบ
เออ ปีกธรรมชาติอ่ะ
ตัวรุกธรรมชาติที่เขาเซียนทางด้านนี้สองข้างมาช่วยป้อนให้ผมว่าโซเลสก็น่าจะ
เออ ใช่
น่าจะมีคนช่วยมากกว่านี้
ใช่
ถ้าจะแก้ตอนนี้ในมุมผม
ต้องกลับไปเหมือนเดิมไหม
ผมว่าสมมุติถ้าจริงๆไม่ต้องใช้โซเรสก็ได้ใครก็ตามคุณจะใช้โซเรสคุณจะใช้คาวานี่หรือใครก็ตามเนี่ยผมว่าน่าลองเอาเฟเดริโกวาเวเด้เล่นเป็นปีกขวา
อ่าเพราะว่ากับมาดริดเขาเล่นดีนะ
เออนะ
แล้วเขาก็เก่งครบเครื่องนะยิงได้ส่งได้
แล้วเขาเล่นปีกขวากับมาดริดมาจนตอนนี้ผมว่าเชี่ยวชาญจะบอกว่าเป็นปีกขวามากกว่ามิดฟิลด์ยังได้เลยในช่วงหลังเนี่ย
อืม อืม อืม
ตรงกลางคุณก็ใส่ตอเรล่าลงมา
ใช่
อืม
แทนผมว่าอาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนได้อยู่นะ
อ่ะ
อืม
อืม
ก็ต้องรีบแก้ไข <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะสายเกินไป
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ไปต่อ
ครับ
นะนี่คือประเด็นร้อนนะครับของในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะส่วนเดี๋ยวนัดที่สองเราก็น่าจะได้เห็นอะไรผมว่า ฟุตบอลโลกปีนี้มันมันเริ่มตั้งแต่นัดแรกแล้วความพลิกล็อก
อืม
เกิดขึ้นในหลาย ๆ คู่ดังนั้นเนี่ยนัดที่สองนัดที่สามที่เราจะได้ดูกันผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันมันเอามานั่งพูดคุยแบบนี้ได้
เยอะเลย ใช่ครับ
นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ เคแบงก์ จากธนาคารกสิกรไทยครับบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมครับแล้ววันนี้ก็ครบถ้วนครับหมดเวลาของเจาะประเด็นแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับเราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ